เราก็กรีดเสื้อให้ขาดเป็นสองท่อนก่อน ขึ้นมา นะคะ ช่วยต้องต้องถ่ายใกล้ค่ะ ตรงนี้ต้องถ่ายใกล้นิดนึง เพราะว่าเห็นไหมคะว่าผมช่วงคอตรงนี้จะมีแต่ว่าเราจะไม่เอาไว้นะคะ เราโกนทิ้ง เห็นไหมคะ โอ้โห เหมือนโกนขนหน้าแข้งอะค่ะ ค่อยๆไล่ไป
ขอเลือดด้วยได้ไหมเลือด
ฮะ เอาเลือดด้วยเหรอ แต่เราก็จะไม่ไม่ไม่โกนจนจนหมดนะคะ มันจะน่าเกลียด มันจะดูไม่เป็นธรรมชาติ เราก็จะเอาแค่แบบตรงที่มันลงมาที่หลังนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ พลาดนิดนึงนี่คือเข้าคอเลย โชคดีที่เออเคยโกนขนหน้าแข้งมาก่อน อ๋อไม่ใช่
เห็นผมไหมพี่
มันมืดหน้ามืด
เล็มนิดหน่อย
ไอ้ยรู้สึกเหลือเล็มจอหน่อยวะ
นะคะ เห็นไหมคะ มีเล็มจอนเพิ่มมาอีกอย่างละ
อืม
อยู่เฉยๆค่ะ อยู่เฉยๆ เส้นนี้มันยาวไป เป็นคนตัดผมละเอียดค่ะ โอเค มาที่จอนนะคะ ที่จอน อันนี้จอนวินยูหรือว่าจอนนูโวค่ะ อ่ะ คือต้องช่วยเหลือกันนะคะ หวี หวีออกมาค่ะ แล้วมีหน้าที่ตัด
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
ไม่ต้องยาวมากเอ้ยไม่ต้องสั้นมาก
นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีหน้าที่ในการแบบหวีเอา
อ๋อโหเป็นทีมเวิร์กมากเลยฮะ
ค่ะ แล้วเราก็มีหน้าที่ตัดนะคะ
เฟก
เอาเดี๋ยวขอเปลี่ยนกรรไกรก่อนนะคะ
เฟกทั้งนั้นอะ เฟกทั้งนั้นจ้างกูมา
เห็นไหมคะ เราก็ตัด
เฟก เหรอ หวีหน่อยไหมครับ
อุ้ยมันเลอะ
เราก็ไปที่อีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วเสือกจอนไม่เท่ากันอีก
ขนข้างนี้จะเยอะกว่าอีกข้างหนึ่ง พี่พึ่งบอกว่าเย็นนี้ยุ่งนะ เดี๋ยวตามมา
อ้าวตามมาเหรอ
อืม พอละ
เฮ้ยพี่ผมเห็นช่างแม่งไว้ขนรักแร้เลยพี่
โกนแล้วค่ะ
ก็ใช้มีดโกนอันเมื่อกี้นี่แหละครับ
ถูกค่ะ เข้าห้องน้ำไปแกรกแกรกแกรก
อันนี้
เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการตัดผมของคุณหนุ่มเล็กนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะตัดผมกับช่างเอื้องนะคะ ยังไงก็ต้องส่งประวัติแล้วก็รูปถ่ายมาให้ดูก่อน ค่ะ
ยอด
เพราะว่าไม่ได้แบบตัดผมให้ใครง่ายๆ
ไหนคุณหนุ่มครับชมหน่อยครับชมหน่อยครับ
ก็โอเคนะโอเคใช้ได้ แล้วเจอกัน
ยก
เยี่ยมมาก
อ่ะพี่ต้องนั่ง พี่ต้องนั่งเลย